ตามข่าวสารกันต่อครับเควิน เดอบรอยน์เปิดเผยเหตุผลที่มานาโปลีรวมไปถึงสุดท้ายจิ้มเบอร์ 11 นะครับนี่ครับไม่ใช่เบอร์ 10 นะครับเบอร์ 11 นะเพราะว่า retire ไปแล้วเบอร์ 10 เควิน เดอบรอยน์ครับเปิดใจถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญย้ายร่วมทีมนาโปลีแบบไม่มีค่าตัวภายหลังหมดสัญญากับแมนซิตี้พร้อมเลือกหมายเลข 11 ลงสนาม เดอบรอยน์เปิดตัวกับนาโปลีอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก่อนเผยว่าได้ตัดสินใจเลือกข้อเสนอของนาโปลีเหนือสโมสรจากยุโรปซาอุดิอาระเบียและก็สหรัฐอเมริกาเพราะมองว่าเป็นแพ็กเกจครบเครื่องกว่าแล้วก็ตอบโจทย์ทั้งในด้านฟุตบอลแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของครอบครัว นาโปลีเป็นสโมสรที่เพิ่งเป็นแชมป์เมื่อไม่นานมานี้และแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีคุณภาพสูงเดอบรอยน์ก็เริ่มกล่าวนะครับ มันต่างจากสิ่งที่ผมเคยเจอในอังกฤษแต่มันก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันผมยังมีแรงจูงใจและความสามารถที่จะเล่นในระดับสูงต่อไปนาโปลีคือทางเลือกที่ยอดเยี่ยม เจ้าตัวยังเผยว่าหนึ่งในแรงจูงใจหลักคือโปรเจกต์ที่ผู้บริหารนาโปลีนำเสนอถึงอังกฤษพร้อมทั้งบอกว่าเขากับภรรยาเคยแต่งงานกันในแคว้นกัมปาเนียที่นาโปลีตั้งอยู่นะครับจึงรู้สึกเชื่อมโยงเป็นพิเศษ เมื่อผมเห็นโปรเจกต์ทั้งหมดที่พวกเขาวางเอาไว้รวมถึงการลงทุนเสริมทีมผมตื่นเต้นมากและคิดว่านี่แหละคือสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับผมในช่วงหนึ่งของชีวิต ดาวเตะวัย 34 ปีอย่างเดอบรอยน์นะครับเลือกสวมเสื้อหมายเลข 11 ลงสนามให้กับนาโปลีพร้อมกล่าวถึงความมุ่งมั่นส่วนตัวบอกว่า ตราบใดที่ผมยังเล่นฟุตบอลอยู่ผมก็ต้องรีดศักยภาพของตัวเองให้ถึงที่สุดผมอาจจะไม่ใช่นักเตะที่อายุน้อยอีกต่อไปแต่ผมยังเชื่อว่าผมสามารถสร้างความแตกต่างให้ทีมได้ทั้งในด้านคุณภาพและประสบการณ์ และผมก็พร้อมเรียนรู้จากทีมใหม่สไตล์ใหม่และลีกใหม่ด้วยนะครับ โอ้โหก็ถือว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ที่โคตรจะสุขุมของเควินเดอบรอยน์นะครับ ในการเปิดเผยนะครับว่านี่แหละคือทีมที่เขาถูกใจในโปรเจกต์ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองก้าวไปอีกระดับหนึ่งก็สามารถใช้ประสบการณ์ความเก่าเนี่ย ยกระดับผลงานของนาโปลีได้อย่างแน่นอนต่อให้ตอนนี้จะไม่ใช่เด็กหนุ่ม จะไม่ได้อายุน้อยแล้วก็ตาม เขาบอกว่าเขาจะช่วยให้อย่างเต็มที่สุดความสามารถในครั้งนี้นะครับก็ต้องรอดูนะสำหรับฟอร์มของเควินเดอบรอยน์กับทางนาโปลีว่าจะบังเกิดประมาณไหนนะครับนี่ครับหมายเลข 11 นะรอดูวันเฉิดฉายได้เลย <laughs> รอดูวันเฉิดฉายได้เลยนะครับสำหรับ เควินเดอบรอยน์ ไปต่อกันเลยครับข่าวสารของอูโกเอกิติเก้นะครับสื่อคาดการณ์ว่าเอกิติเก้เนี่ยจะทันช่วยลิเวอร์พูลในการทัวร์เอเชียนะครับก็คาดการณ์ว่าอย่างนี้นะครับ รายงานข่าวจากสปอร์ตโมครับคาดการณ์ว่าเกมที่อูโกเอกิติเก้อาจจะได้ประเดิมสนามให้ลิเวอร์พูลหลังใกล้บรรลุข้อตกลงย้ายมาสู่แอนฟิลด์แล้วครับรายงานล่าสุดครับบอกว่าลิเวอร์พูลก็บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเพื่อคว้าตัวอูโกเอกิติเก้กองหน้าของทีมหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยจบฤดูกาล 2024-2025 ในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วสโมสรก็แสดงออกอย่าง อย่างจริงจังอะแสดงออกถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในการที่จะล่านักเตะช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้ให้ได้ฟลอเรียนเวียสครับเซ็นสัญญามาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวที่อาจจะสูงถึง116ล้านปอนด์ขณะที่ฟูลแบ็กอย่างมิลอสเคอร์เคสแล้วก็เจเรมี่ฟิมปรงต่างก็เข้ามาเสริมทัพเหมือนกัน ลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจคว้าตัวเอกิติเก้กองหน้าของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแม้มีคู่แข่งอย่างนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูก็ตาม นิวคาสเซิลเนี่ยให้ความสนใจเอกิติเก้เป็นพิเศษแล้วเดวิดออนสตินก็รายงานบอกว่าลิเวอร์พูลกับทางแฟรงก์เฟิร์ตเองตอนนี้ได้ตกลงค่าตัวกันที่สูงกว่า 82.3 ล้านปอนด์ไปแล้วโดยคาดว่าการย้ายทีมจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันนี้ครับลิเวอร์พูลเนี่ยลงเล่นเกมอุ่นเครื่องนัดแรกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเอาชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์ไป 3-1 ที่สนามดิฟเรลแล้วก็เตรียมบินไปทัวร์เอเชียวันอาทิตย์นี้ เกมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลจะพบกับเอซีมิลานที่ฮ่องกงวันที่ 26 กรกฎาคมและหากเอกิติเก้เซ็นสัญญาในช่วงต้นสัปดาห์หน้าคาดว่านักเตะจะได้ร่วมทีมก่อนลงเล่นกับทีมจากเซเรีย หากขั้นตอนการย้ายทีมยังคงยืดเยื้อไปจนถึงปลายสัปดาห์กำหนดการลงเล่นนัดแรกของเอกิติเก้อาจจะเป็นเกมกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันที่ 30 กรกฎาคมนี้ก็เป็นไปได้นะครับ รอดูแล้วกันนะว่าจะปิดดีลตอนไหนครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลไปต่อที่หนูริ่งกันหน่อยราฮิมสเตอร์ลิงครับมีรายงานบอกว่าเชลซีขอ 20 ล้านปอนด์ปล่อยสเตอร์ลิงพ้นทีมทันที เชลซีนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าขอนะวางค่าตัวของราฮิมสเตอร์ลิงครับแนวรุกส่วนเกินเอาไว้ที่ 20 ล้านปอนด์สำหรับสโมสรที่อยากได้ตัวมาร่วมทีมเป็นที่ชัดเจนตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วว่าราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของมาเรสกาครับหลังถูกปล่อยให้อาร์เซนอลยืมตัวใช้งานซึ่งผลงานกับอาร์เซนอลก็น่าผิดหวังทั้งในเรื่องของฟอร์มการเล่นและโอกาสในการลงสนามโดยทำได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นจากรายงานล่าสุดนะครับก็บอกว่าเชลซีเนี่ยขอค่าตัวราฮิมสเตอร์ลิงอยู่ที่ 20 ล้านปอนด์น้อยกว่าครึ่งหนึ่งจากที่ซื้อมาร่วมทีมจากแมนซิตี้เมื่อปี 2022 ยอมขาดทุนไปเลย อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนที่ติดต่อเข้ามาหรือแสดงความสนใจจริงจังในตัวสเตอร์ลิงนะและด้วยค่าเหนื่อยระดับ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเขาอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ ที่สำคัญคือที่ผ่านมามีรายงานว่าสเตอร์ลิงวัย 30 ปีเนี่ยไม่ได้สนใจจะไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียหรือเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐที่มีศักยภาพในการจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนในแบบที่รับอยู่ในปัจจุบันโดยเจ้าตัวเนี่ยหวังว่าจะได้อยู่ในลอนดอนต่อไปนะครับเนื่องจาก เตียโก้ครับลูกชายวัย 8 ปีของเขาเพิ่งเข้าร่วมอะคาเดมี่ของอาร์เซนอล ราฮิมสเตอร์ลิงครับถือว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่มีประสบการณ์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเกือบ 400 นัดทั้งกับลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีแล้วก็อาร์เซนอลโดยทำได้ 123 ประตูกับ 75 แอสซิสต์นะครับโอ้ยรอดูได้เลยนะฮะ ไปดูทางด้านของ มาติอุส กุนญ่ากันหน่อยนะครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าได้รับคำชมจากรูเบน อโมริมนะ ว่าทำได้ดีครับประเดิมแมนยู 45 นาทีแรกในเกมอุ่นเครื่องเมื่อคืนนี้ รูเบน อโมริมกุนซือของแมนยูครับกล่าวชื่นชมมาติอุส กุนญ่ากองหน้าคนใหม่ทำผลงานดีน่าประทับใจหลังประเดิมสนาม 45 นาทีแรกในเกมอุ่นเครื่องกับลีดส์ยูไนเต็ด แมนยูครับที่เดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมในสวีเดนครับลงสนามเกมอุ่นเครื่องนัดแรกช่วงปรีซีซั่นก่อนเริ่มฤดูกาลหน้าโดยรับแข่งกับลีดส์ยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อโมริมจัดการส่งมาเตอุส คุนญ่ากองหน้าคนใหม่ที่ย้ายมาจากวูฟลงตัวจริงก่อนถูกเปลี่ยนออกในช่วงพักครึ่งขณะที่ผลการแข่งขันจบแบบไม่มีสกอร์ทั้ง2ทีมนะครับไม่สามารถทำอะไรกันได้เลย อโมริมก็พูดถึงคุนญ่าก็บอกว่า ผมคิดว่ามาเตอุส คุนญ่าแสดงให้เห็นสิ่งที่เราต้องการออกมาได้ดีมากเขาเป็นนักเตะที่เมื่อได้รับบอลระหว่างแนวรับคู่แข่งสามารถเล่นได้อย่างดุดันและกดดันคู่ต่อสู้ได้จริง เราเห็นแบบนี้มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วในทีมเก่าของเขาดังนั้นเราคาดหวังให้เขาทำแบบนี้ต่อไปแน่นอนว่าคุณจะเห็นว่าการประสานงานระหว่างเขากับบรูโน่ยังไม่สมบูรณ์แบบแต่ผมเชื่อว่านั่นจะกลายเป็นการประสานงานที่ดีแน่นอน นอกจากนี้ครับอโมริมเนี่ยยังพูดถึงผู้เล่นใหม่อีกคนอย่างเดียโก้เลออนนะครับดาวรุ่งปารากวัยที่ย้ายมาจากเซโรโปเตนโยและได้ประเดิมสนามในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายบอกว่า เราต้องเข้าใจว่าเด็กคนนี้เพิ่งย้ายมาจากปารากวัยและเพิ่งอยู่กับแมนยูได้แค่2สัปดาห์เขาทำได้ดีมากนะกำลังเรียนรู้หลายๆอย่างเขามีพลังมากและจะกลายเป็นนักเตะที่ดีมากๆคนหนึ่งแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของพี่เจ๋งรูเบนอโมริมนะครับในการให้สัมภาษณ์พูดถึงแข้งใหม่อย่างเลออนรวมไปถึงมาติอุส คุนญ่านะครับก่อนที่จะเปิดซีซั่นใหม่นะเมื่อคืนนี้ก็อุ่นเครื่องกับลีดส์ยูไนเต็ดเจ๊ากันไป 0-0 นะครับทำอะไรกันไม่ได้ ก็ค่อยไปว่ากันเกมหน้านะครับแล้วก็ ลองทีมไปก่อนน่ะ ก่อนจะเปิดซีซั่นใหม่ก็รอดูแล้วกันนะฮะว่าจะสนุกสนานมากน้อยขนาดไหน ฝากไว้ด้วยนะครับ บิน Challenge นะครับกับ UScore 365 ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ไปที่ @us365 ได้เลยอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับกิจกรรมจนจบเดือนกรกฎาคมนะก็เป็นกิจกรรมของ UScore 365S นะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราสามารถร่วมลุ้นสนุกได้นะครับแจก iPhone ด้วยนะถ้าใครสนใจนะครับ add ไลน์ไปที่ @us365 ได้เลยอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับขอบพระคุณมากพี่น้องที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับอัปเดตกันให้ฟังแบบยาวๆแบบจังหนับกันไปเลยทีเดียวนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านทุกคน